ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะไป Music Square กัน ใครรู้บ้าง
ว่า ช็อตแล้วช็อตแล้ว
ถ้าอยากรู้ว่า Music Square เป็นยังไง
ช็อตแล้วช็อตแล้ว
ตามไปกันเลยนะคะ บ๊ายบายเจอกันอืมเดี๋ยวเรามาคุยกันทำไมวันนี้เราถึงไป Music Square กันค่ะ ชื่อมันเหมือนร้านดนตรีเลยนะ แต่ที่จริงมันคือร้านอาหาร
มันมีของหวานด้วย
เย่ จริงเหรอ
ใช่ร้าน Music Square อยู่ที่ศาลายานะครับ
โอ้ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงมหิดลศาลายาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสะพานที่หลายคนคุ้นเคย นี่ อันนี้
ไป Music Square ครับ
แอบจำทางได้ด้วย ไม่รู้ ไม่เคยมา เนี่ยเราหวังพึ่งมิวเนี่ย
ผู้ร่วมชะตากรรมคนที่หนึ่ง มิ้ว ธัญกานต์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกาแฟ ความสามารถพิเศษคือ หลง
เจอบล็อกกับไฟล์ปะอ่ะ อ่ะไป
สั่งกันหมดแล้วเหรอ
เลิกได้ยัง เนี่ยเหลือคนเดียวแล้ว
ผู้ร่วมชะตากรรมคนที่สอง บอส หนุ่มนักธุรกิจพันล้าน ความสามารถพิเศษคือ หล่อ
เหลือกูเลยนะ
ใช่ นี่อันนี้คือเมนู
เอา เอาเอาอะไรเดีย
นี่นะครับ ผู้ร่วมชะตากรรม
ขอเมนูให้ดูก่อน
คุณบอสบอสพัฒพลนะครับ นี่ผู้ร่วมชะตากรรม ผู้นำในการพาเรามาร้านนี้นะ
ผู้ร่วมชะตากรรมคนที่สาม ฝ้าย สโรชา หวานใจของบอส ความสามารถพิเศษคือ ชนะทุกอย่างที่เป็นบอส
คนนี้นะครับ ผู้นำในการพาเรามาร้านนี้
นี่เราเป็นคนประสานงาน
หาร้านเฉยๆไง
นี่ชื่อร้านอะไรนะ
Music Square
นี่ร้าน Music Square นะครับ อยู่ที่ศาลายา รู้ไหมครับว่าทำไมถึงเรียกว่าศาลายา นี่
ก็ศาลายาเขาขายยาไงแต่ก่อนน่ะตรงเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นศาลายา
เฮ้ย จริง
ภาคกลางมา
รู้ว่ะ
จริงจริงคือคือ
เอง
คือเมื่อก่อนเว้ยเขาเป็นศาลา
ที่ขายยา
ศาลาแล้วขายยา เวลาเขาจะมาบอกอย่างเงี้ยเอ้ยก็ไปนี่ดิไปศาลาที่ขายยาศาลายาศาลายา
เหมือนขายส่งอะไรอย่างเงี้ยป่ะแล้วก็แบบจากมาซื้อที่นี่แล้วก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยดูมีความรู้
เอ้ย
ต่อไป
นี่ครับวันนี้ก็เป็นแก๊งสาวสาวสาวปะหรือว่าผู้หญิงถึงผู้หญิงดีวะ
รู้ยุคเลยอะ โอ้โหแต่ละชื่อที่พูดมานี่คือ
ยุคเก้าศูนย์
รู้ยุคเลยอ่ะ
นอกจากศาลายานะเว้ยมันมีอีกศาลาหนึ่งนะศาลาธรรมเคยได้ยินปะเออใช่ศาลาธรรมศพเนี่ยมันคือศาลาทำศพนี่นะครับ
ทำมา
อันนี้พูดเรื่องลือเรื่องกาแฟร้านนี้กาแฟดีไหมครับ
อ่ะ
กาแฟร้านนี้
เคยมา เอ้าแล้วไหนบอกเคยมา
เอ้า เคยมาไงเคยมา
เคยทิปอะเคยมาทิปอะ
ไม่มากินข้าวอ๋อ
มากินข้าวไง
อ๋อ
อ่ ให้แนะนำแนะนำเมนูสิมีอะไรบ้าง
เมนูแนะนำมีพิซซ่าแซลมอน
พิซซ่าแซลมอนลมควัน
แซลมอนลมควัน ซึ่งคาดว่าวางไว้ประมาณนาทีหนึ่งก็น่าจะหมดละ
มันเป็นแบบบางกรอบไง
บางกรอบ
เป็นแบบบางกรอบ
กินเร็วกินเร็ว
แล้วก็เขาบอกว่าที่นี่จัดจานสวย เฮ้ยผัดไทยกุ้ง
มาสั่งไหม
กุ้งอะไรวะ ผัดไทยกุ้งยักษ์นะครับ
มันใหญ่มากเลยอะ
นี่คือผัดไทยกุ้งยักษ์
เฮ้ยเหมือนกินที่สโมกเลย
นี่นะครับ เหมือนกินที่ร้านสโมกคือ
เนี่ยห้าร้อยห้าสิบ
อะไรอ่ะ
อันเนี้ยถูกกว่าสโมกอีกอะวันนั้นที่บอสไปกินอะ
จิ้มแจ่ว
พันสองใช่ไหมถ้าเกิดสมมติพันสอง
เออใช่
นี่นี่นี่เราเราไปอ่านมาเขาบอกว่าร้านเนี้ยใช้ผักใช้ดอกไม้ในการจัดจาน ซึ่งเป็นดอกไม้ออร์แกนิกเว้ย
เด็ดหลังร้าน
ใช่จริงๆเขาบอกว่าเขาเด็ดหลังร้านแล้ว
เราเรากินได้ไหม
จริงๆไม่นะเนี่ยดูดูดูไม่น่าเชื่อ
ไม่รู้ลองมาละ
ทุกคนรู้อะแต่ว่าคนที่พามานะอันนี้พามานะ
มาแล้ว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 
เออ
เมนูแรกเรามานะครับ อันนี้คือ อังชังมะนาว
เป็นจริง
แมงคงจริงอังชังมะนาว
อังชัง อังชังมะนาว อามิวเริ่มกิน
เฮ้ยแล้วทำไมมันถึงต้องมีสองอันนี้มาวะ
ชิมน้ำมะนาวให้ก่อน เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็น อันเนี้ยมันเป็นน้ำอัญชัน
เอาเว้ยเอาเว้ย
อ่าฟัง
อันนี้
เอาเว้ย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 
รู้แล้วฟังรู้แล้ว
อะไรนะอะไรนะ
ฟังรู้เริ่มแสง
มันมันคือยังไงนะ
ไม่ก็คือน้ำอัญชันธรรมดา มันจะเป็นสีนี้ แต่ถ้าสมมติว่าใส่น้ำน้ำอะไรนะน้ำมะนาว
มะนาว
มะนาว
เออ ลงไปมันก็จะเป็นสีม่วงไง อันเนี้ยน่าจะเป็นน้ำเชื่อม
ฮะจริงเหรอเอาแล้วนี่มัน
อันเนี้ยคือสีอัญชันปกติขอชิมแบบไม่มีอะไรก่อน
ปรุง
มันก็จะเป็นน้ำจืด อืมโคตรจืดเลยๆเออใช่
จริงเหรอ
เออ
เพราะว่าเขาต้มมา
อ่ะ
มันมีแต่กลิ่นเออว่ามันมีแต่กลิ่น
เฮ้ยความรู้เรื่องอาหาร อ่ะ
เริ่มแล้ว จะเริ่มต้นแล้ว
ไหนคุณมิ้วลองใส่ดูครับ มันลีลาจริงเว้ยนี่นะครับ อันนี้คือการใส่มะนาวไป แล้วนะอันนั้นอีกอันหนึงคืออะไร
อันนี้น่าจะน้ำเชื่อมปะ
เฮ้ย สีเปลี่ยนว่ะ
ไม่รู้ว่า
ไม่แต่ถ้าเมื่อกี้เทไปแล้ว
ไม่เคยกินอ่ะ
สีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยน
สีน้ำเงินปกติอะโป๊ะเลยนะโป๊ะเลยนะ
เออฮาเลยนะ โดดไปกินคือฮาเลยนะ
สีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยน อ่ะ ลองชิมก่อนใส่น้ำเชื่อมครับ
อ่ะชิมชิมอืมเปรี้ยวอย่างเดียวเลย
อ่ะ
มันต้องใส่อะ
น้ำเชื่อมครับ
เออน้ำเชื่อม
แค่ไหนก่อน สีแดงปะสีแดงปะรอบเนี้ยรอบนี้สีแดงปะ
เอาเอาเฮ้ย มันเป็นน้ำใส ถ้าใส่หมุมจะหวานเจี๊ยบปะ พอเอาขอโทษแม่งบรรเลงเลยอะโอ้โหครึ่งแก้ว
เบาเบา
ไงครับคุณกิฟต์อืม
เออ ก็ยังได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
แต่ว่าไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าได้จริงต้องบอกว่า
อยากให้
เสียงดังๆแบบ
อยากให้เขาผสมมาแล้วความรู้สึกอะ
โอเค เดี๋ยวเรารอเมนูมาครบนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายต่อ
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติวันนี้
รสชาติวันนี้ก็ถือว่ารสชาติโอเคนะครับ บรรยากาศโดยรอบสวยงามแต่ว่ามันร้อนร้อนเพราะว่า
บรรยายบรรยากาศข้างนอกหน่อย
บรรยากาศข้างนอกมันก็จะเป็นแบบว่าวิวสวนสวนๆมีแบบ
อืม
คือข้างในมอบรรยากาศมันก็จะดีอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเป็นหน้าหนาว
อ่า
ถ้าหน้าหนาวก็น่าจะแบบ work มากเพราะว่ามันก็จะเย็นๆใช่ปะ
มีเรือด้วย
ไม่รู้เรือไม่รู้พายได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามารีวิวรสชาติอาหารกันอาหารในนี้อร่อย
อืม
มันคือกล้วยหอมทอดครับกล้วยหอมทอดเนี่ยรสชาติมันคล้ายๆนี่เว้ยไอติมทอดเคยกินไอติมทอดปะ
เคยก็ได้
รสชาติมันจะคล้ายๆไอติมทอดนะครับ แล้วก็รู้สึกอร่อย แล้วก็หลาย ๆ อย่างก็โอเคราคาก็ก็ร้านอาหารนะ
อืม
ประมาณกลางๆขึ้นไป
ไหนรีวิวบรรยากาศ
ก็วันนี้ไปแล้วมากินให้ดูเฉยๆไม่มีอะไรมากเผื่อใครอยากมาแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆคร่าวๆว่ามันประมาณไหนนะก็ถือว่าโอเค มาลองกันได้นะครับ ที่ร้าน
Music Square
ที่มหิดลศาลายานะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนนะติดตามชมกันเลยนะครับ